ดื่มง่ายไม่มีสีไม่มีรสชาตินะจ๊ะ วิธีทานคอลลาเจนก็ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือ เตรียมแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ช้อนไว้สำหรับคนอ่าเทน้ำลงไป ประมาณนี้นะคะอ่าได้น้ำแล้ว เราก็ตักคอลลาเจนมา ประมาณหนึ่งช้อน แล้วก็เทลงไป ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวมันจะละลายเอง ชอบดื่มกาแฟ ดื่มนม เราสามารถเอาตัวนี้ไปกินพร้อมนม พร้อมกับกาแฟก็ได้นะคะ สามารถดื่มได้กับน้ำอุณหภูมิห้อง เครื่องดื่มร้อนหรือเย็นก็ได้ ได้มาแล้วค่ะ ไม่ต้องคนเลย เป็นน้ำใสๆให้เราดื่ม ดื่มง่ายไม่มีสีไม่มีรสชาตินะจ๊ะ